29 มกราคม พุทธศักราช 2546 เกิดเหตุจลาจลขึ้นในกรุงพนมเปญของกัมพูชา เนื่องจากความไม่พอใจของประชาชนชาวกัมพูชาที่มีต่อตัวดาราสาวชาวไทย กบสุวนันท์คงยิ่ง ที่ชาวกัมพูชารู้จักกันในชื่อเนียงประกายพลึก หรือดาวพระศุกร์ เนื่องจากบทความในหนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2546 ได้กล่าวหาว่ากบสุวนันท์คงยิ่งได้กล่าวว่าแต่เดิมนครวัดเป็นของไทย แต่ได้ถูกกัมพูชาขโมยไป และเธอจะไม่ปรากฏตัวในกัมพูชาอีก จนกว่าไทยจะได้นครวัดกลับคืน โดยบรรณาธิการของสำนักพิมพ์ดังกล่าวได้อ้างอิงว่า บทความดังกล่าวนั้นได้รับมาจากกลุ่มชาตินิยมกัมพูชา ซึ่งอ้างว่าได้เห็นกบสุวนันท์คงยิ่งให้สัมภาษณ์ข้อความดังกล่าวผ่านทางรายการโทรทัศน์ แม้จะไม่มีการนำหลักฐานมาแสดงว่ากบสุวนันท์ได้พูดแบบนั้นจริงๆ แต่ประชาชนชาวกัมพูชาก็เชื่อว่าบทความดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องจริง เนื่องจากทั้งวิทยุและโทรทัศน์ในกัมพูชาต่างพากันนำเสนอข่าวดังกล่าวด้วยความดุเดือด อีกทั้งยังมีการแจกใบปลิวบทความดังกล่าวไปยังโรงเรียนและสถานที่ต่างๆ และยิ่งตอกย้ำความน่าเชื่อถือของบทความไร้แหล่งอ้างอิงดังกล่าวให้น่าเชื่อถือขึ้นยิ่งกว่าเดิม เมื่อข้อความนี้ถูกย้ำต่อโดยนายกรัฐมนตรีฮุนเซ็นของกัมพูชา ว่าดาราไทยคนนี้ไม่มีค่าเทียบเท่าแม้แต่ใบหญ้าที่ขึ้นในนครวัด พร้อมเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาอย่าลืมรากเหง้าของตน โดยบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านจำนวนมากหลงผิดไม่ติดพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์กัมพูชา หรือแม้แต่รูปภาพพ่อแม่ของตัวเองไว้ที่ผนังบ้าน แต่กลับไปติดรูปของคนอย่างกบสุวนันท์พร้อมได้สั่งการให้สถานีโทรทัศน์ของกัมพูชายุติการเผยแพร่ละครไทย เพลงไทยและรายการต่างๆที่มาจากฝั่งของประเทศไทยทั้งหมดทันที เมื่อบทความไร้ที่มาได้รับการยืนยันจากคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี แน่นอนว่านั่นคือการรับรองว่าสิ่งที่กล่าวมาในบทความนั้นเป็นจริง จึงสร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชนชาวกัมพูชาเป็นอย่างมาก แม้กบสุวนันท์จะออกมาแถลงปฏิเสธว่าตัวเธอนั้นไม่ได้พูดและไม่เคยคิดแบบนั้นก็ไม่เป็นผล การสร้างกระแสชาตินิยมถูกจุดติดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนทำให้ในวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2546 ได้เกิดการจลาจลขนาดย่อมจากการรวมตัวของชาวกัมพูชาที่ไม่พอใจประเทศไทยที่บริเวณหน้าสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาในช่วงเช้าของวันนั้น โดยเหตุการณ์ชุมนุมในครั้งนี้เริ่มจากมีกลุ่มผู้ชุมนุมไม่กี่ร้อยคนมาร่วมตะโกนด่าทออยู่บริเวณด้านหน้าของสถานทูตแล้วเหตุการณ์ก็บานปลายออกไปเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมได้เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้สถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญถูกเผาทำลายข้าวของต่างๆถูกนำออกมาทุบทำลาย แล้วเหตุการณ์ก็บานปลายออกไปเมื่อมีการกระจายตัวกันออกไปยังธุรกิจต่างๆของคนไทยและบุกเข้าไปทำลายอาคารสำนักงานรวมถึงทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบินไทยชินคอร์ปอเรชั่นสามารถคอร์ปอเรชั่นและทุกธุรกิจที่รู้ว่าเป็นของคนไทย แน่นอนว่าช่วงเวลานั้นกลายเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับประชาชนชาวไทยที่เข้าไปทำงานท่องเที่ยวหรือพำนักอยู่ในกรุงพนมเปญเป็นอย่างมาก ย้อนกลับมาที่ประเทศไทยเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2546 พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนได้โทรประสานไปยังนายกฮุนเซนของกัมพูชาให้ดูแลคนไทยในกัมพูชาให้ปลอดภัยและรีบจัดการเหตุการณ์ดังกล่าวให้จบลงเร็วที่สุดเพราะการบุกสถานทูตถือเป็นการรุกล้ำอธิปไตยของไทยอย่างร้ายแรงหากไม่สามารถยุติความรุนแรงได้ตนจะส่งกำลังคอมมานโดเข้าไปปกป้องคนไทยในพนมเปญและรักษาอธิปไตยของไทยในสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ จากนั้นนักข่าวจึงได้ถามต่อว่าทางกัมพูชายินดีให้ไทยส่งคอมมานโดเข้าไปหรือไม่นายกทักษิณชินวัตรตอบว่ายินดีหรือไม่ยินดีไทยก็จะเข้าไปรักษาอธิปไตยเพราะถือว่าสถานทูตเป็นอธิปไตยของไทยส่วนความรับผิดชอบของรัฐบาลกัมพูชาต้องดูเหตุการณ์ก่อนความจริงความสัมพันธ์ของไทยกัมพูชาค่อนข้างดีแต่เนื่องจากมีความหย่อนยานมากเกินไปจึงทำให้เสียหาย ต่อมาเวลา 20:30 น.นายกทักษิณชินวัตรได้กล่าวว่าทางการกัมพูชาแจ้งมาว่าสามารถส่งกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์ได้แล้วจึงไม่จำเป็นต้องส่งกำลังคอมมานโดเข้าไปแต่ยังต้องเร่งรับตัวคนไทยกลับบ้านและต้องพิจารณาปิดสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีรายงานว่าเหตุการณ์ในกรุงพนมเปญไม่ได้ถูกควบคุมไว้ตามที่กล่าวอ้างแต่ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมมีกลุ่มผู้ชุมนุมมากขึ้นทุกขณะและเป็นที่น่าสังเกตว่าแกนนำในการชุมนุมนั้นเป็นลูกน้องของนายสมรังสีซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านที่ออกมารับลูกต่อจากการจุดประเด็นของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา โดยกลุ่มผู้ชุมนุมกระจายตัวกันออกไปทำลายอาคารและทรัพย์สินที่เป็นของชาวไทยทั้งยังมีการงัดเข้าไปในสถานที่ต่างๆเพื่อทำการปล้นสะดมมีการขโมยทรัพย์สินข้าวของทั้งในบริษัทและโรงแรมต่างๆที่เป็นของคนไทยอีกทั้งยังมีคนไทยบางส่วนในพนมเปญที่ถูกทำร้ายร่างกายส่วนคนอื่นๆก็ต้องแอบซ่อนตัวอย่างหวาดผวาเพราะมีการประกาศและจัดตั้งหน่วยมอเตอร์ไซค์ให้ออกล่าตัวคนไทยทุกคนในกัมพูชา จากนั้นเวลาประมาณ 4 ทุ่มพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้เรียกตัวพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง พลเอกสัมพันธ์บุญญานันท์ปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกสมทัศน์อัตตานันท์ผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกทวีศักดิ์โสมาภาผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกคงศักดิ์วันธนาผู้บัญชาการทหารอากาศพลเอกวิชิตยาทิพย์ประธานคณะที่ปรึกษาทหารบกและพลโทประภานิลวงศ์ผู้บัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติให้เข้าร่วมประชุมอย่างเร่งด่วนที่ทำเนียบรัฐบาล โดยในการประชุมครั้งนี้นายกทักษิณชินวัตรนั่งหัวโต๊ะเพื่อหารือเครียดเป็นเวลาเกือบ2 ชั่วโมงท่ามกลางเปลวเพลิงที่เผาผลาญสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญโรงแรมของคนไทยอย่างรอยัลพนมเปญรีเจนต์ปาร์คและจูเลียนาไปถึงอาคารของสามารถเทเลคอม CP ชินวัตรและธุรกิจอื่นๆของคนไทยกำลังโดนบุกเข้าทำลายอย่างต่อเนื่องทั้งยังมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ออกตระเวนไล่ล่าตัวคนไทยในพนมเปญอย่างไม่ลดละ การติดต่อประสานงานไปยังกัมพูชาเป็นไปด้วยความยากลำบากณเวลานั้นดูเหมือนจะมีเพียงพลเอกเตียบันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเท่านั้นที่รับสายส่วนนายกฮุนเซ็นนั้นเก็บตัวเงียบจึงมีพลเอกวิชิตยาทิพย์ในฐานะเพื่อนรักเพื่อนซีคอยโทรศัพท์ประสานงานกับพลเอกเตียบันอยู่ตลอดเวลา แม้จะถูกมองว่าในเรื่องส่วนตัว นายกทักษิณชินวัตรกับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์จะมีปัญหาคาใจกันแต่ในยามหน้าสิ่วหน้าขวานเช่นนี้นายกทักษิณชินวัตรก็ทุบโต๊ะแต่งตั้งให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นั่งเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในการคลี่คลายสถานการณ์เลวร้ายในครั้งนี้โดยเน้นภารกิจเร่งด่วนที่สุดคือการรับคนไทยจากกัมพูชากลับประเทศโดยเน้นย้ำว่าทุกคนต้องปลอดภัยและเพื่อให้สามารถช่วยเหลือคนไทยกลับบ้านได้อย่างเร็วที่สุดความสลับซับซ้อนในขั้นตอนการทำงานต่างๆตามรูปแบบของการทำงานราชการก็ถูกยกเลิกทั้งหมดความต้องการของนายกทักษิณชินวัตรในตอนนั้นก็คือต้องการให้เครื่องบิน ซี130 พร้อมหน่วยคอมมานโดมือหนึ่งบินด่วนกลางดึกไปยังกรุงพนมเปญตามที่ตะโกนใส่หูนายกฮุนเซนทางโทรศัพท์เมื่อตอนค่ำแต่ในความเป็นจริงแล้วหากทำเช่นนั้นจริงๆย่อมมีข้อเสียมากกว่าประโยชน์เพราะในตอนนั้นประชาชนชาวไทยที่อยู่ในกรุงพนมเปญนั้นยังกระจายตัวกันแอบซ่อนตัวจึงได้สั่งการให้พันเอกวัลลภรักษเนาะผู้ช่วยทูตทหารบกไทยประจำกรุงพนมเปญและนายชัดเวชชาติสุวรรณเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญทำการรวบรวมและนัดแนะคนไทยเพื่อเตรียมไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้านให้เร็วที่สุด โดยการส่งกำลังทหารเข้าไปในประเทศกัมพูชาในครั้งนี้แม้ตามหลักสากลแล้วยังต้องกังวลเรื่องการรุกล้ำอธิปไตยของเพื่อนบ้านแต่นาทีนั้นสวัสดิภาพของคนไทยย่อมสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดทุกอย่างจึงต้องจัดเตรียมอย่างรัดกุมและพร้อมสำหรับการบินไปรับคนไทยกลับบ้านในทันทีที่รุ่งสางที่ไม่ได้หมายความว่าเป็นรุ่งสางของประเทศไทยแต่เป็นรุ่งสางณกรุงพนมเปญ ด้วยการวางแผนอย่างใกล้ชิดกับ3เหล่าทัพมีการนำเอาแผนการเตรียมพร้อมในการอพยพนอกราชอาณาจักรที่มีอยู่แล้วมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์โดยใช้กำลังร่วมของทั้งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศโดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บัญชาการ จากนั้นในเวลาประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 29 มกราคมแผนปฏิบัติการที่มีชื่อว่าโปเชนตง 1 และ 2 ก็ได้รับการอนุมัติพลเรือเอกทวีศักดิ์โสมาภาผู้บัญชาการทหารเรือได้สั่งการให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังจังหวัดตราดเพื่อไปลอยลำอยู่ในทะเลหลวงในเขตรอยต่อน่านน้ำไทยกัมพูชาเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะบานปลายและรับคนไทยกลับบ้านในอีกเส้นทางหนึ่งโดยบนเรือมีเครื่องบินขึ้นลงแนวดิ่ง AV8 Harrier เฮลิคอปเตอร์แบบเบล 412 เฮลิคอปเตอร์ H-76B และเฮลิคอปเตอร์ซีฮอครวม 7 ลำ โดยมีเรือหลวงพุทธเลิศล่าและเรือหลวงสุโขทัยตามไปเป็นเรือคุ้มกันและสมทบกำลังกับเรือหลวงสู้ไพรีเรือหลวงศรีราชารวมถึงเรือต่อ82ที่รออยู่ในน่านน้ำแล้ว ส่วนพลอากาศเอกคงศักดิ์วันธนาผู้บัญชาการทหารอากาศก็ได้สั่งการให้นาวาเอกนิรันดร์ยิ้มสวนผู้บังคับการกองบิน 6 เตรียมเครื่องบินลำเลียง 430 พร้อมกำลังหน่วยคอมมานโดของกรมปฏิบัติการพิเศษอากาศโยธินจำนวน 80 คนไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ลาดตระเวน 2 คันเข้าปฏิบัติการ ขณะที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เลือกให้หน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วซึ่งเป็นทหารรบพิเศษหมวกแดงลพบุรีเตรียมกำลังหน่วยรบพิเศษแทรกซึมจำนวน 30 คนรถลาดตระเวนฮัมวี่ 4 คันและรถมอเตอร์ไซค์ยุทธวิธี 2 คันเข้าปฏิบัติการ เพียงแค่ 2 ชั่วโมงหลังจากได้รับคำสั่งกำลังทหารรบพิเศษพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จากลพบุรีก็เดินทางมาถึงที่กองบิน 6 ดอนเมืองเพื่อสมทบกำลังของอากาศโยธินโดยที่พลอากาศตรีสุเมธโพมณีผู้บังคับการทหารอากาศดอนเมืองรับผิดชอบการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สนามบินห้ามไม่ให้คนนอกโดยเฉพาะสื่อมวลชนเข้ามาเนื่องจากไม่ต้องการให้เห็นภาพการนำกำลังรบเพราะอาจดูเหมือนการขนกำลังไปบุกรุกเพื่อนบ้านโดยได้เปิดให้นักข่าวเข้าไปเมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นฟ้าไปแล้ว การประชุมวางแผนปฏิบัติการตามแผนโปเชนตง 1 และโปเชนตง 2 ในรายละเอียดก็เกิดขึ้นที่สนามบินโดยมีเครื่องบิน G222 จำนวน 1 ลำและเครื่องบิน 430 อีก 5 ลำเตรียมพร้อมรับคนไทยกลับบ้านโดยมีพลอากาศเอกระเด่นพึ่งพักผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการยุทธทางอากาศเป็นผู้บัญชาการการปฏิบัติตามแผนที่ทำให้เขากลับมาสวมชุดนักบินขับไล่อีกครั้งโดยทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการลอยฟ้าบนเครื่องบิน G222 ที่จะลอยลำอยู่กลางเวหา เหนือเกาะกงของประเทศกัมพูชา เพื่อบัญชาการและติดต่อสื่อสารกับพลอากาศโทคทาทิพย์กุญชรณอยุธยา รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการยุทธทางอากาศ เป็นผู้บัญชาการภาคพื้น คุมเครื่องบิน 430 ทั้ง 5 ลำที่ต้องลงจอด โดยมีพลเอกวิชิตยาทิพย์เป็นผู้ประสานติดต่อกัมพูชา อำนวยการเดินทางด้วยตนเอง เพื่อรับคนไทยชุดแรก 511 คนกลับบ้าน พร้อมด้วยคำสั่งให้เครื่องบิน F-16 ของกองบิน 1 โคราช เตรียมพร้อมสำหรับแผนโปเชนตง 2 หากเกิดเหตุรุนแรงและฉุกเฉินขึ้น ต้องถึงที่หมายภายใน 20 นาที จากนั้นเวลา 5:15 นาทีเครื่องบิน 430 ลำแรกก็ทะยานขึ้นฟ้า มุ่งหน้าสู่สนามบินโปเชนตงกลางกรุงพนมเปญแล้วตามด้วยลำที่ 2 3 4 และ 5 ที่มีคอมมานโดและหน่วยรบพิเศษกระจายกันอยู่ทุกลำ จากนั้นจึงตามปิดท้ายด้วยเครื่องบิน G222 ที่เป็นกองบัญชาการลอยฟ้า โดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์และพลอากาศเอกคงศักดิ์วันธนามานั่งบัญชาการอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพอากาศโดยตรง โดยสำหรับแผนปฏิบัติการโปเชนตง 1 และ 2 นั้น ในแผนโปเชนตง 1 ได้เตรียมไว้สำหรับเหตุการณ์ปกติ โดยในแผนการระบุไว้ชัดเจนว่าเครื่องบิน 430 ทั้ง 5 ลำที่ลงจอดนั้นจะไม่มีการดับเครื่องเป็นอันขาด และในระหว่างนั้นหน่วยคอมมานโดและทหารรบพิเศษรวม 110 คน พร้อมอาวุธครบมือและเป้สนาม รวมถึงรถฮัมวี่ก็จะวิ่งลงจากเครื่องบินออก